ก็มีคนอย่างพวกมึงอย่างนี้ไงไอสัตว์ ประเทศมึงอยู่ได้ก็เพราะใช้แรงงานนี่แหละและผลประโยชน์จากแรงงานที่เขาไปรับจ้างมึงงานที่ต่างด้าวไปทำแล้วก็เป็นงานที่พวกมึงนี่ขัดไว้แล้วเป็นงานที่พวกมึงไม่ทำกันที่ไม่สามารถที่จะหาคนไทยอย่างพวกไปทำกันได้ เขาก็ไปทำแทนให้มึง จริงอ่ะเขาได้ประโยชน์มึงได้ประโยชน์จากเขาไหมเขาเสียค่าบัตรทุกปีมึงเสียไหมค่าบัตรอ่ะ
แม่วูดดี้เขาตื่นขึ้นมาคุย กูนี่ต้องตื่นบ่อย กูเห็นคลิปเมื่อกูโคตรโมโหเลยว่ะ มีคนไทยที่ไหนเขาไปกราบส้นตีนเขมรให้มาทำงานที่ประเทศไทยวะ ถ้ามึงคิดว่าประเทศไทยไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้อ่ะพวกมึงไม่ต้องมาทำค่ะ
เป็นไงบอกได้พล
ครับ
ยังไม่ล้มเลิกยังไม่จบนะในเรื่องราวของวลีนะฮะ
ครับ ครับ
ที่บอกว่าถ้าไม่มีแรงงานเขมร นะฮะประเทศไทยก็คงอยู่ยากแล้วล่ะ
ครับก็คือเอาง่าย
นะฮะ
ๆ ก็คือยังสำคัญตัวเอง
ก็แน่นอนเขาพูดอย่างนี้เนี่ยคือมันยากนะบอกได้พลนะที่จะพูดให้เขาเข้าใจ
อืม ครับเดี๋ยวขอ ขอบ่าวเทพพลพูดก่อนนะครับ การที่คุณบอกว่าถ้าไม่มีแรงงานประเทศไทยก็ไม่ได้รับผลประโยชน์ ไม่ได้รับความเจริญใช่ไหม ความหมายก็จะสื่อแบบนั้น อาจจะมีตึกมีอะไรที่มีการก่อสร้างใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ใช่ไหม
ความหมายเขาจะบอกว่าไทยนี่ขาดเขมรไม่ได้เอาง่ายๆคือขาดแรงงานไม่ได้ขาดเขมรไม่ได้อะพูดประมาณนี้บอกได้พล
อันนั้นมันคือ ความคิดของคุณ คุณสำคัญตัวเองเกินไป ในขณะวันนี้เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเดือนหน้านะฮะ เขมรก็จะอยู่ในประเทศไทยไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าไม่ต่อใบอนุญาตทำงานให้แล้วนะครับ
คือตอน
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรออยากจะพูดแบบนี้นะ
คือคือคือตอนนี้บอกเทพพลเนี่ยเขาเนี่ย ได้รับข่าวแบบนี้นะ ไทยเนี่ยไม่เปิดด่านให้แรงงานเขมรกลับบ้านไปสักที
อืม มันไม่จริงครับ คนเขมรกลับบ้านทุกวัน
เอ้าแล้วเขาพูดได้ยังไงเขาพูดเนี่ย
คือตอนนี้คุณน่ะต้องดูแบบนี้ก่อนนะว่า คุณน่ะเข้ามาประเทศไทยไม่ได้ นะครับ แต่คุณกลับประเทศคุณน่ะ คนไทยให้กลับเสมอ
อ้าว
ไปได้ตลอด แต่คุณเข้ามาประเทศไทยเขาไม่เอา
เขาจะ
ล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าโว้ถ้าพูดแบบนี้นะ
เขาว่ายังไง
เขมรบินไปลาว
อ้า
อ่า
ว
ขึ้นเครื่องที่ลาวมาไทย สุดท้ายตมไทยไม่ให้เข้า เนรเทศกลับ ใช้คำนี้ได้ไหม
อือหือ
ไม่ให้เข้าประเทศไทยครับ
อ่ะ
เนี่ยคุณยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
นี่แหละคือความพยายามหมอเทพลพยายามที่อยากจะเข้ามาหาผลประโยชน์ในประเทศไทย
ครับ ถูกต้องครับ
ผมใช้คำนี้แล้วกัน
คุณพูดบอกว่าคนเขมรเข้ามาประเทศไทยเนี่ยก็ต้องเสียค่าพาสปอร์ต เสียภาษีให้ประเทศไทย ถูกต้องครับ เมื่อคุณมาทำงานคุณก็ได้เงินนะครับ ต่างคนต่างได้ผลประโยชน์ คำพูดของคุณอ่ะ เหมือนคุณอยากให้คนไทยสำนึกบุญคุณคนเขมรนะ
แน่นอนเขาคงคิดว่าประเทศไทยน่ะ
ครับ เนี่ย
ประเทศไทยน่ะไม่มีเขาน่ะไม่มีประเทศไทย
อ่า อยู่ไม่ได้แบบนี้ประมาณนี้นะครับ
อยู่ไม่ได้ เจริญเพราะพวกเขา
แล้วผมอยากจะถามเขมรนะ ถามคุณบอยนะครับว่า อ่ะ และบ้านคุณเนี่ย ต่างประเทศไปเที่ยวบ้านคุณเนี่ยไม่ต้องเช่าบ้านเหรอ
โอ้
คุณให้อยู่ฟรีใช่ไหม ให้กินฟรีใช่ไหม
อันนี้อันนี้น่าคิดอันนี้น่าคิดน่าคิด
แล้วไม่ต้องทำพาสปอร์ตเข้าไปใช่ไหม เดินเข้าไปดุ่มๆเลยเหรอ
โอ้
ทุกประเทศนะครับ มันต้องมีกฎหมาย มันต้องมีขื่อมีแปร ถ้าพูดแบบคำศัพท์นะ แน่นอนครับ มันต้องมีกฎหมายระหว่างประเทศ เราจะทำอะไรต้องอยู่ในกรอบ แต่คนเขมรแบบพวกคุณมันเกินกรอบอะ มันตีกรอบอะ มันไม่อยากอยู่ในกรอบอะ
อื้อฮือ
เข้าใจไหมนะครับ พวกคุณน่ะเนรคุณคนน่ะ เข้าใจไหม ทีนี้ล่ะนะครับทุกคนครับนะ พอเขาไม่เอาพวกคุณ พวกคุณก็มาจองหองมาหยิ่งยโสโอหังใส่ มาพูดเหน็บแนมพูดเสียดสี แต่ถามว่าบาโบเห็นคนไทยไหม ตอนนี้แรงงานเขมรไม่มีเนี่ยพูดถึงแรงงานเขมรมีไหม
คือตอนเนี้ยประเทศไทยนะ
หืม
เขาเห็นนะ เขาเห็นสภาพของเขมรตอนเนี้ย
อืม
หนึ่งนะ ผมคิดว่านะเขาคงสงสาร
ครับ ครับ
เขาคงสงสาร
สงสารหรือสมเพชเวทนา
คงสงสารหมอเทพลเพราะว่าจะสมเพศไม่ได้
เอาโอเคครับ ครับ
เพราะยังไงตอนเนี้ยเขาปากเก่งมาก
ก็ก็นั่นแหละครับ นั่นแหละ
ปากเก่งมาก
นะ
ไม่สงบปากสงบคำ
คือ เอาอย่างนี้ คุณมาทำงานประเทศไทยนี่นะ คุณมาของานคนไทยทำนะ คนไทยไม่ได้ไปอ้อนวอนคนเขมรให้เข้ามานะผมผมไม่เคยเห็นคนไทยสักคลิปเลยออกมาอ้อนวอนว่าประกาศลงสื่อโซเชียลว่า อ้อนวอนเขมรมาทำงานให้คนไทยหน่อย
เอ้าแต่เขาเข้าใจอย่างนี้นะหมอเทพลเนาะเกือบทั้งประเทศเข้าใจว่า
อืม อืม
นะฮะ ประเทศไทยเนี่ย คนไทยนี่เลือกงาน งานที่เขามาทำนี่คนไทยไม่ทำ
อ่า
เพราะฉะนั้นเขามาทำแทนคนไทย ไม่ดีเหรอ
มันไม่เกี่ยวครับ ในเมื่อเขมรไม่มีคนไทยก็หาคนอื่นมาทำแทนได้ ที่คนไทยไม่ทำ เพราะว่าคนไทยเขามีความรู้ เขาเอาความรู้หาเงินครับ ในเมื่อเขาไปเรียนมาเนี่ยหมดตังค์ สามสี่แสน กี่ปีเขาจะจบมา เขาต้องเอาความรู้มาหาเงินมาต่อยอดนะครับ
และนี่แหละสิ่งที่บอกว่า
พวกคุณไม่มีความรู้ พวกคุณก็ต้องใช้แรงทำ
เนี่ย และนี่ และนี่แหละสิ่งที่บอกว่าคือความคิดแบบเนี้ย
เออ
มันมีหนึ่งเดียวในโลกนะ
ใช่ครับ
มันมีหนึ่งเดียวในโลกบอกได้พลนะฮะ และวันนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าคนไทยฟัง ฟังวลีเนี้ย คนไทยจะคิดเห็นยังไง จะคิดเห็นยังไง จะพูดยังไง นะพูดในลักษณะที่บอกว่า นะฮะ เขามาทำงาน เขาก็เสียพาสปอร์ต
อืม
เช่าบ้านซื้อข้าวกิน
อืม ครับ
นะฮะ คนไทยได้หมด
อา
เขาได้อะไร
คุณก็ได้เงินไงครับ คุณได้งาน คุณได้เงินไง คุณ ส่วนที่คุณได้ คนไทยก็ได้แรงงานของคุณไง ต่างคนก็ต่างได้ผลประโยชน์
อื ม
แต่สิ่งที่คุณพูดน่ะ คุณอยากให้คนไทยเนี่ยไปสำนึกบุญคุณของคุณ มันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ มันไม่ถูกครับ
คือ
ในหลักการของความเป็นมนุษย์ต้องบอกไหม
ลักษณะแบบนี้มันพูดเหมือนว่าเอาดีใส่ตัว
ถูกต้องครับ
นะฮะ เอาดีใส่ตัว
แล้ววันนี้ผมขอพูดหน่อยนะ อัดอั้นเหมือนกัน บอก บอกเทพพลไม่ได้เจอกับบาโบมานานนะฮะ ลักลอบเข้ามาประเทศไทยล่าสุดก็เห็นมาอีกแล้วเมื่อวานนะฮะ พากันไปอยู่ในป่าหลบนะฮะ หลบทหารหรือหลบเจ้าหน้าที่อะไรไม่รู้แหละ แต่อยากมาทำงานที่ประเทศไทย แล้วมีคนเขมรบางคนมันคอมเมนต์บอกว่า เฮ้ย อย่าถ่ายอัพลงโซเชียลดิ เดี๋ยวเขาคนไทยรู้
อ่า
อ่า อยากเข้ามาประเทศไทยนะครับ นะ เห็นไหม ถามว่าคนไทยคนไหนไปอ้อนวอนพวกคุณอ่ะ มันไม่มีหรอก มีแต่พวกคุณอ่ะดิ้นรน อดอยากปากแห้งแล้วอยากมาประเทศไทยนะครับ นะ เพ้อเผลอนะบอโบนะ นายจ้างไม่รับด้วย ไม่มีงานด้วย เขมรหลอกเขมรกันเองด้วย
อือหือ
นะเหมือนบอกว่ามีงานนะ มีงานรองรับนะ ค่าเดินทางคนละหัวคนละหมื่นนะ อาจจะโดนต้มโดนหลอกกันเองอีก
โอ้โหในว่า
ไม่แน่นะบอโบอันนี้ความคิดของผมนะ
ในว่าในว่ารักกันนะฮะในว่าต้องการสันติภาพนะท่านผู้ชมครับทำไมต้องหลอกกันเอง
เออ เออ
ซ้ำเติมกันเองนะตอนนี้บอกกันเลยว่าผู้คนนะหนีตุย
อืม ก็ ก็แน่นอนต้องพูดแบบยกตัวอย่างให้ฟังว่า สิ้นเดือนนะฮะ ที่ผมฟังข่าวนะ จริงไม่จริงยังไงนะครับ ฝาก fc คอมเมนต์เข้ามา อ่า จะไม่มีการต่อบัตร จะไม่มีการต่อใบอนุญาตทำงานให้เขมร แล้วนายจ้างคนไหนที่จะรับ เมื่อมันทำถูกต้องไม่ได้นะครับ แล้วก็โทษปรับมันสูงนะ ทีนี้ และสมมติบาโบเป็นนายจ้างบาโบจะกล้ารับไหม
วิ่งไม่กล้าบางคนไม่กล้าไม่กล้า
มันขึ้นทะเบียนไม่ได้ อยู่ไปอ่ะ อาจจะโดนจับโดนรวบ แล้วนายจ้างอาจจะซวยอ่ะ
เพราะว่าการที่เราจะต้องทำบัตรนะทำงานนี้ต้องมีนายจ้าง
อืม ถูกต้องครับ
ถ้าไม่มีนายจ้างเราทำบัตรทำงานไม่ได้
ครับ ก็
หมอเทพล
ก็นั่นแหละ
นะฮะ
นี่แหละผมถึงบอกว่าสงสัยอาจจะหลอกกันเอง
นะฮะ
เพื่อเอาเงิน
โอ้โห
แค่นั้นครับ นี่แหละคือความอดอยากปากแห้งของพวกคุณ และพวกคุณก็ปากดีนะครับ เห็นไหม นี่แหละคนที่มันเดือดร้อนอ่ะ มันก็พยายามทุรนทุราย อยากเข้ามาประเทศไทย
คือตอนนี้อยากบอกว่าเวลาพูดนะฮะเวลาพูดนะฮะ
อย่าให้คำนึง
คำนึงและสำนึกนะฮะ
คิด คิดคิด คิดถึงคนที่เขาไม่มีอันจะกิน
อันนี้ถูกต้องเลย
ครับ บ่าวบอยอ่ะ
ขอที่ถูกต้องเลย
คุณมีธุรกิจ คุณมีงานทำ
คุณพูดได้
พูดได้สิ คุณมีรถขับ คุณมีธุรกิจ คุณมีคาแคร์
เอาแล้วคนที่เขาไม่มีล่ะ
คนที่ไม่มีก็สภาพอย่างที่เราเห็นว่าอยู่ในป่าในเขาหลบๆซ่อนๆอยากเข้ามา
โอ้โห เวลาเขาพูดทำไมเขาพูดแบบโอ้โหอวดดีซะเหลือเกินมีงานแบบ
พูดเหมือนแบบว่าคนเขมรไม่ได้พึ่งพาคนไทย
อ๋อ
แบบนั้นเลย คุณ คุณบอยอย่าเป็นคนแบบนี้เลยนะครับ
แล้ววันนี้นะครับเขาก็เลยออกมาพูดและส่งเสียงเนี่ยเหมือนว่าจะมาตอบโต้นะฮะมาตอบโต้ว่าอ้าวนะฮะถ้านะครับถ้าไม่อยากให้เข้าไปก็บอกคนไทยเลิกจ้างสิ
มันไม่จริงครับ พวกคุณหลอกกันเอง เชื่อผมดิ พวกคุณหลอกเอาเงินกันเอง ซ้ำเติมกันเอง
อ้าว
อ่า เหมือนมัน มันเป็นโอกาสช่องว่างบาโบ้ เข้าใจไหม
อืมมิจฉาชีพมิจฉาชีพอย่าง
เออ อ่าเหมือน เหมือนคนมันหัวดีใช่ไหมพวกคุณอดอยากไปแห้งอยากทำงานเนี่ยอ่า
อ่ะ อืมผมมีช่องทาง
อ่า ผมเห็นแล้วว่าคุณอยากไปทำงานที่ประเทศไทย
อืม
ผมพูดให้คุณเชื่อทีนี้ มีนายจ้างนะ
อืม
มีเจ้าของสวนนะ มีอะไรก็แล้วแต่โรงงาน
อันนี้อันนี้อันนี้
อาจจะเป็นไปได้ ทีนี้หลอกกันมาเสร็จทีเป็นร้อยคนอย่างเงี้ย พี่โบ้คิดดูว่าทำสมมุตินะ คนละหนึ่งหมื่นบาท ร้อยคนพี่โบ้เป็นเงินเท่าไหร่
อือหือท่านผู้ชมครับนะฮะ
โอ้โห
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ครับผม แล้วก็จ่ายเงินล่วงหน้าแบบนี้
นะฮะ
โอ้โห พี่โบ้เอ้ย รับเละ
ไม่อยากจะไม่อยากจะไม่อยากจะพรรณนาพี่น้องครับ
ผมบอกเลย ครับ
นี่แหละครับคือสิ่งที่บอกไว้ว่าเขมรหลอกตัวเอง
หลอกตัวเอง
ไม่ยอมรับความจริงนะวันนี้คุณบอยเขาออกมาพูดนะฮะพูดเหมือนให้กำลังใจตัวเองนะบอกได้ว่าให้กำลังใจตัวเองไม่ว่า
ครับ ถูก คือเขาไปเชื่อ
ยังมาแซะ
ไปเชื่อไงว่าเนี่ย ขนาดปิดด่านยังมีคนเขมรนะแอบมาประเทศไทย เห็นจับ เห็นจับแบบเนี้ย เขาก็มองว่าคนไทยอ่ะขาดคนเขมรไม่ได้ ที่จริงไม่ใช่หรอก พวกคุณน่ะหลอกเอาเงินกันเอง
อือหือ
บอกไว้ก่อนนะครับนะ แล้วคุณน่ะควรคิดใหม่นะ พี่บอยเนี่ยนะครับ นะ ก่อนที่คุณจะพูดอะไร คุณควรมองคนที่อยู่รากหญ้านะครับ คนที่ไม่มีอันจะกินเนี่ย เขาเดือดร้อนจริงๆ เขาอยากมาประเทศไทยจริงๆนะครับ แน่นอนแหละ ทุกประเทศในโลกใบนี้ คุณไปที่ไหน คุณก็ต้องซื้อข้าวกินจริงไหมบาโบ
แน่นอนถูกต้อง
คุณต้องเสียค่าพาสปอร์ต คุณต้องมีเดินทางเข้าประเทศเขานะครับ คุณต้องมีข้อมูลส่วนตัวเพื่อไปยื่น คุณอาจจะหนีอะไรมา ทำอะไรผิดมา เป็น อ่า ไปทำอะไรพลเมืองประเทศนั้นหรือเปล่า เขาต้องมี
ก็ ต้องมีหลักฐานยืนยันตัวตน
ครับทั่วโลกเขาทำกันแบบนี้คุณบอยนะครับ
นะฮะ
อย่าอยู่ในรูอย่างง่าวนะครับ อันนี้คือความเป็นจริงครับ
บอกที่คนคนไทยไปทำงานที่เมืองนอกเขายังมีนะ
ฮะ ถูกต้องครับ
เขายังทำบัตรนะและเขายังเช่าบ้านอยู่นะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
นะแต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาปฏิบัติและเขาสำนึกอยู่ตลอดเวลาคือการไม่เนรคุณนายจ้าง
ถูกต้องครับ เหมือนผมเป็นคนลาว ผมอยู่ประเทศไทย ผมใช้อะไรทำงาน บัตรแรงงานครับ แน่นอนถามว่าผมคิดน้อยคิดใหญ่ไหม ไม่คิดครับ เพราะว่าสิ่งที่เราได้จากจุดนั้นน่ะมันเยอะมาก
อืม อ
นะ สิทธิประโยืชน์ต่างๆ
ม
ไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาล หรืออะไรต่างๆ มันเยอะมากครับ
ครับ
นะข้อดีนะ
ก็ท่านผู้ชมครับ
คุณบอยนะ นะครับ อย่าอยู่ในกระดองนะ โผล่หัวออกมาหาความรู้ครับ
โอ้โห ว้าวครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็ได้ฟังเรื่องราวของบ่าวบอยเขมรเนี่ยที่ส่งสัญญาณมาถึงประเทศไทย
นะฮะ ครับ
และความรู้สึกของบ่าวลาวที่ได้เห็นได้รับฟังแล้ว
ครับ
รู้สึกในตามที่เนี่ยเราคิดแล้วก็พูดออกไปนะฝากคนไทยคอมเมนต์นะครับว่าสิ่งที่คุณบอยพูดเนี่ย
ครับ ครับ ครับผม
มันสมเหตุสมผลไหม
ครับ
มันถูกต้องไหมนะฮะท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ